ห้าครับ สี่ครับ
นี่ครับเลี่ยมทองสูตรกันน้ำนะครับเป็นอีกสี่ครับ
สี่ครับ
มาครับอ่ามีน้ำหนักไหมครับหรือเบาๆก็ มันก็มีน้ำหนักเป็นบางเหรียญพี่มันอยู่ที่ว่ามันเป็นซาตินหรือว่าปีกเครื่องบินใช่ไหมอยู่ที่ว่าเป็นเนื้อโลหะหรือว่าเป็นปีกเครื่องบิน
ใช่ครับ แต่ว่าพอเริ่มกันน้ำแล้ว
มันคะนะครับ
มันก็หนักนะพอได้นะ
เลี่ยมกันน้ำมีน้ำหนักหมด
ใช่ครับมีน้ำหนักนะพี่นะใส่
นะครับอ่า
ไม่หนักคอด้วยสบายด้วย
มาครับมีปีลึกบ้างเปล่ายังไม่มีครับพี่ทอมครูซนะครับปิดสองครับ
สองครับ
มาครับใครอยากได้นะครับจัดมาเลยนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับปิดอีกสองครับผมจัดไป
สองครับ
มาครับ นะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมทองสูตรกันน้ำนะครับอ่านะครับเรียกว่าเป็นทับหลังแบบนี้นะครับใส่ลงน้ำได้เลยพี่
ใช่ครับ
นะครับปิดห้าปิดห้าครับ
ห้าครับ
นี่ครับเลี่ยมทองสูตรทับหลังกันน้ำนะครับ
สิบห้าครับ
อ่า ปิดสองวันเกินสี่ร้อยมีค่าส่งไหมครับมีครับผม <laughs> มีครับพี่นะครับตามกฎคือค่าส่ง
นี่ขนาด
ห้าสิบบาทต่อวันนะครับ
หน้ากาก ทองแดงซาตินยังไม่เหมือนกันเลยป่ะมิติของพระ
อ่า
ดูความสวย
นี่ครับ
อันนี้ออกด้านอันนี้ออกเห็นป่ะ
ใช่ครับเพราะของเราขัดซาตินมือ
ใช่ครับ
นะครับไม่ได้ใช้เครื่องนะเพราะฉะนั้น
ใช่
เออเรียกง่ายๆว่าซาตินของโรงงานเราเนี่ย
มันงานเป็น handmade อ่ะ
handmade ใช่ร้อยเหรียญจะไม่ซ้ำกันเลยครับร้อยเหรียญเพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องเพิ่มอีกห้าครับ
อ่ามันจะ อ่าเหรียญจะไม่เหมือนกันทุกเหรียญ จะไม่เหมือนกัน
เป็นงานมือครับ
อ่ามันจะไม่เหมือนกันเลย ห้าครับ
อ่า มาครับใครอยากได้นะครับจัดมาเลยนะครับนะ นะครับองค์ละนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพร้อมเลี่ยมทองสูตรครับ นี่ครับ
โอ้ใสๆก็มีนี่
อ่าหน้ากาก สอง เค นะ
นะครับ
สวยๆเลยนะครับนะ
ใส่หล่อๆเด้งๆเลยแหละ
นี่ ใช่ครับมาครับมีใครจะปิดเพิ่มเติมไหมครับองค์ละร้อยครับแต่ผมชอบหน้ากากแบล็คโรเดียมซาตินมากเลย
ดูแบบ
ทำแล้วสวยพอไปอยู่ในไทเทฟ้าโคตรขึ้นเลยลงยาไปอีกนะ
ดู
ลอยเลยอ่ะเออจองห้าเด้งมาแค่สามพี่กดไปในคำว่าออเดอร์เลยครับพี่ ต้องกดไปในคำว่าออเดอร์นะครับ กดเข้าไปในคำว่าออเดอร์จะเห็นครบทุกอย่างนะครับเราเป็นคนไทยนะครับอย่าให้ต่างชาติว่าได้นะครับว่าอ่านหนังสือแค่สามบรรทัดนะครับเราต้องกดและอ่านในทุกบรรทัดนะพี่นะอย่าไปอ่านแค่สองสามบรรทัดนะครับเพราะยุคสมัยนี้มันต้องอ่านกันให้ครบถ้วนนะพี่นะอ่านะครับมาครับมีใครจะปิดอีกไหมครับ องค์ละร้อยเดียวครับพี่
ใช่ครับองค์ละร้อย
นะครับเลี่ยมทองสูตรกันน้ำครับ เลี่ยมทองสูตรกันน้ำของพี่มหาไม่เห็นนะพี่มหาเห็นนี่โดนสองร้อยสามร้อยองค์นะ
ครับ
เออ
นี่ข้างหลังก็มีรอย
มือใหญ่บนพันทิปอ่ะ
เออ
เขาเล่นอยู่แล้วนะครับบนพันทิปยังขายนะ มาครับเพราะว่าล็อตวันแรกวะที่พี่มาหาเหมาเลย ใช่ป่ะไม่มีใครได้อาจารย์ต้นเปิดมาปุ๊บเหมาหมด
โอ้โห
เออ นะครับอ่า มาครับ
คือราคาเนี้ยเราทำมา
มาเลยครับปิดอีกหนึ่งนะครับปิดเพิ่มอีกสามสิบนะครับจัดไปครับพี่
หนึ่งครับเพิ่มอีกสามสิบ
นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมว่าราคานี้ไปทำกำไรกันได้อยู่แล้วครับนะพ่อค้าแม่ค้าเอาไปแล้วท่วมทุกคนผมดีใจนะพี่ๆเอาไปแล้วท่วมอ่ะผมโคตร happy แล้วเดี๋ยวพี่กลับมาซื้อผมอีกแน่นอนนะครับอ่าแล้วราคานี้มันไปได้แน่นอนครับรุ่นนี้มีใบรายการได้ไหมเดี๋ยวไว้ผมส่งให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ผมโพสต์หน้าเฟซให้ นะครับหน้าเพจให้นะครับปิดสิบครับ มาครับเพิ่มอีกสิบครับ
ห้า สิบ
มาครับ
แล้วก็เพิ่มอีกสิบนะ
ใช่ครับ
ห้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอารูปนี้ให้ดู
สิบครับ
มาครับเพิ่มอีกหนึ่งครับ
เพิ่มอีกหนึ่งครับ
นะตะกี้ปิดสิบเพิ่มสิบใช่ป่ะ
ใช่ครับสิบเพิ่มหนึ่งประมาณ
แล้วก็ปิดเพิ่มหนึ่งนะอ่าโอเคมาครับมีใครจะปิดเพิ่มเติมอีกไหมครับ พระมีเสกชัดเจนนะครับผมไปในวันที่มีพิธีหมู่ด้วย เดี๋ยวนะ นี่ นี่นะครับ พิธีเสกนะครับมาไปในวันที่มีพิธีหมู่ด้วยนะครับนะ เอ่อไหนวะที่หลวงพ่อเจิม นี่ครับ นะครับ นี่ใครอยากได้จัดมาเลยนะครับพร้อมเลี่ยมทองสูตรกันน้ำนะครับ พร้อมเลี่ยมทองสูตรกันน้ำนะครับนะ นะครับใครอยากได้นะครับจัดมาเลยครับเหรียญรุ่นณเศรษฐีนะครับ อ่า หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเป็นเหรียญหล่อนะครับ
ใช่ครับ
เป็นเหรียญหล่อโบราณเบ้าทุบนะครับอ่าต้องบอกงี้เลยเพราะว่าเราหล่อในตามแบบตำรับโบราณแต่อาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่ว่าเออก็คือยังใช้ในแบบตำรับโบราณอยู่นะครับอ่า
ใช่
นะครับผมขอดูด้านหลังเหรียญหน่อยอ่ะคว่ำหน่อยคว่ำหลังหน่อยนี่ครับด้านหลังจะมีจีวรหลวงพ่อครับ นี่ครับต่อโค้ด run number ทุกองค์ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ มาครับใครอยากได้นะครับจัดมาเลยครับ อ่าด้านหลังจะมีติดจีวรหลวงพ่อทุกองค์นะครับองค์ละเท่าไหร่ครับ เอ่อองค์ละหนึ่งร้อยไม่มีกล่องนะพี่นะกล่องเดิมเป็นสแตนเลสผมเอาไปแลกกับเขามานะครับไปแลกไปลดหย่อนค่าเลี่ยมมานะครับแต่ถ้าใครจะเอากล่องได้นะเพิ่มยี่สิบบาทบอกมาเลยพี่จะเอากี่ใบ นะครับบอกมาเลยใบละยี่สิบ นะครับเออบอกผมมาได้เลยนะใบละยี่สิบนะเดี๋ยวผมเอากล่องเดิมมาให้นะครับเพราะว่าผมเอามาลดของเขาไปองค์ละยี่สิบบาทถึงมาขายราคาร้อยเดียวได้นะพี่นะ
ใช่ครับ ลดจากการเลี่ยมครับ
นะครับเป็นอีกห้าครับจันต้น
นะครับ
นะครับลดจากค่าเลี่ยมนะครับนะอ่า
ใช่ครับ เพราะงั้นเราทำราคาไม่ได้
นะครับเอาไปแลกของกันนะครับไม่งั้นผมก็ทำราคาไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครอยากได้กล่องเดิมแจ้งแอดมินเลยครับบวกไปเลยครับองค์ละยี่สิบบาท
ใช่ครับ อ่าบวกจากร้อยหนึ่งเป็นร้อยยี่
ใช่ครับจากร้อยหนึ่งเป็นร้อยยี่สิบบอกได้ครับไม่มีปัญหาครับพี่
อ่า ใช่ครับ
นะครับผมไปซื้อคืนได้ครับกล่องอะนะครับ ไม่มีปัญหาเลยแต่ที่แน่ๆนะครับใครที่จะเอากล่องเดิมบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาท
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้ามันไปมันก็ไม่สามารถใส่พระได้นะพี่นะ
ยังไงมันก็ใส่ไม่ได้แล้วเป็นกล่องเหล็ก
<laughs> กล่องมันเป็นกล่องเหล็กมันไม่สามารถใส่
เออ กล่องมันเป็นกล่องเหล็กนะครับผมเลยไป turn กับเขานะครับเออไม่ได้เป็นกล่องพลาสติกไง นะครับถ้าเป็นกล่องพลาสติกเหมือนคนอื่นทั่วไปก็ด้านไปแล้ว
มันก็น่าจะยัดได้
ใช่ครับแต่ผมว่าผมใช้กล่องเหล็กมันไอ้นี่กว่า
อ่าดูแข็งแรง
มัน safe กว่าใช่ครับเพราะมันเป็นงานหน้ากากด้วยกันหน้ากากยุบ นะครับอ่ะมาครับมีใครจะปิดอีกไหมครับสำหรับรายการนี้ครับร้อยเดียวครับเออพี่นะครับ วันนี้มีท้าวเวสวัดเอ่ออาจารย์อิฐวัดจุฬามณีไหมตอนนี้ของยังไม่เข้าพี่ผมกำลัง คือมันไปเจอของแต่มันซื้อไม่ลงมันบวกไปเยอะมันตึง
อ่า <laughs> มันยังตึง
มันตึงจัด
เรามา
เออเราเคยขายสามห้าแม่งขายส่งเราสี่ร้อย
อ่าใช่
ผมก็เลยไปไม่ถูกเลยพี่
เออมันมัน มันยังตึงอยู่พี่รอต้องรออีกนิดนึงนะพี่นะ
รออีกนิดนึงเดี๋ยวก็ลง
อ่ารอให้เขาหิวอีกหน่อย
รอนิดนึงเชื่อผมดิรอนิดนึงเพราะตอนนี้หลายคนที่เป็นมือซื้อหลายๆคนก็เริ่มรอจังหวะเวลา
<laughs> อ่าใช่
นะครับเพราะผมเชื่อมั่นว่าคงไม่มีใครแบบเออจะยอมโดนบวกเปล่าๆไปอย่างนี้หรอกนะแม่งก็ไม่คุ้มหรอก
ใช่ครับ พอขึ้นทุกวันบวกทุกวันมันไม่ไหวครับ
มันบวกเยอะเกินไป
ใช่ครับมัน
วันนี้ขายไปสามห้าอีกวันต้องไปซื้อทุนสามห้า
อ่าเพิ่มมาขายสามแปดสี่สิบ
อ่ะพอใช่ผมเว้นไปสามวันอ่ะ
อ่า
จูจูเล็กอ่ะ
อ่า
จูเล็กอ่ะรับขวัญสิทธิ์อ่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
สามร้อยห้าสิบราคาส่งสามร้อย
อ่าเห็นไหม โอ้โหเป็นไง
ผมนี่แม่งแบบบ้าปะเนี่ยเฮียกูขายส่งอยู่ร้อยห้าสิบมาส่งกูสามร้อยกูจะขายลูกค้าไงเออมาครับปิดสองครับ
ใช่ สองครับ
นะผมก็เลยไม่ซื้อเข้าเลยนะครับนะตอนนี้นะผมก็ลอยแม่งลงอย่างเดียวผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องลง
ใช่ครับรอนิดนึงพี่
ใช่ครับ
ถ้าเราอยาก
รออีกนิดนึงครับเดี๋ยวลัง
อยากได้ของราคาเบาๆรอนิดนึง
ผมบอกเลยเดี๋ยวมันจะมีลังใหญ่แตกในไม่ช้านี้แหละ
อ่า
นะครับลังใหญ่ที่แบบร้อนเงินมันมีมันมีเดี๋ยวใจเย็นรอมีแน่นอนนะครับให้ใจเย็นรอนะครับแต่ถ้าใครใจร้อนไปซื้อของแพงก่อนได้เลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะตอนนี้คุณซื้อรับขวัญสิทธิ์แม่งก็ต้องมีสามร้อย สามร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
โดนแน่ๆแต่ถ้าใจเย็นรอเดี๋ยวจะได้อ่าพิมพ์เล็กเดี๋ยวถ้าแต่ถ้าใจเย็นรอเดี๋ยวพิมพ์เล็กจะมีแค่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมาเอออยู่ที่ว่าใจจะรีบหรือไม่รีบ
ผมไปเจอพิมพ์
<laughs> ถ้ารีบซื้อแพงก่อนเลย
ผมไปเจอพิมพ์เล็กเนื้อผงอะเลี่ยมใส่ทองไมคอนเงี้ย ขายองค์ละพันยังตกใจเลยว้าว ว้าวพันแล้วเหรอ
<laughs>
ขายกันองค์ละ
เออ